โอ้ อันนี้ผมเดานะน่าจะเป็นช่อนอเมซอนแน่เลยครับ ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ โอ้ดูครีบมันดิ ครีบแบบ ตัวใหญ่มากอะดูดิ โอ้ ว้าวโหดูดิ ดูลำตัวมันดิ ดูลำตัวของเขาครับใหญ่มากเลยอ่ะ นี่แสดงว่าเขาชอบออกล่ากันเป็นฝูงแน่เลย มาแล้วทุกคนมาแล้วครับทุกคน ว้าว ให้อาหารปลาเท่าไหร่ครับ
20 บาทค่ะ
20 บาท เอา2 คัน
3,500
3 คัน50เหรอเอา เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะทุกคน แต่ คุณป้าถือกล้องให้ผมได้ไหม ผมจะให้แล้ว
อ่า
อันนี้ผมอัดไปแล้วแค่ให้มันเห็นนี่50 บาท อ๋อนี่เราก็ยื่นได้เลยใช่ไหม
ค่ะเราหันหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
ยังหันนะครับนี่ป้าก็จะเห็นผมเห็นไหม
อ๋อ อ๋ออ่า
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะ เดี๋ยวยกขึ้นมา
อืม
นี่เราก็ยื่นลงไปเลยได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว้าวมาดูครับว่าปลาเขาจะกินเหยื่ออะไรขนาดไหน ป้าเห็นปลาปะเห็นปลาไหมปะ
ไม่เห็นอ๋อเห็นเห็น
โอเคแล้ว
อ่า
นี่มัน โอ้หน้าปากใหญ่เลยอะ
เอามันอย่างนั้นแหละตัวเอง
มันกระโดดตะคุ่มเลยเหรอ
มันก็
อันนี้เราเอาเนื้ออะไรเนี่ยเนื้อปลาอะไร
ปลาข้างเหลือง
อ๋อ หอยรอดนะครับดูดิดูดิมันมายืนรอกันอ่ะดูดิ
ค่ะ อ่า
โอ้
โอ้
เฮ้ย ตัวไหนจะได้ มีแรงแล้ว หมด ตัว
มันยุบเลย
ถ้าผมตกได้ผมเอากลับได้เลยว่า
<laughs> ได้เลยแต่มันเป็นปลาไม่มีเบ็ด
อุ้ยหมดเลย อุ้ยตัวใหญ่มากอะป้า อันนี้ช่อนอเมซอนใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ